สั่งเครื่องดูดไรฝุ่นมาจาก Shopee นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองว่ามันจะ work มากแค่ไหน อ่ะ เดี๋ยวจะลองจากดูดเตียงก่อนนะคะ ผ้าปูที่นอน ซึ่งมันก็จะมีไรฝุ่นมีฝุ่นอยู่ค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวจะลองใช้เครื่องตัวนี้ดูดดูแล้วเราจะลองแกะถังเก็บฝุ่นดูนะคะว่ามันจะมีฝุ่นไรฝุ่นออกมาเยอะแค่ไหนนะคะ เราจะใช้ระดับเสียงปกติเลยนะคะ จะได้รู้ว่าเสียงเครื่องปกติแล้วดังมากน้อยแค่ไหนค่ะ
จากตรงนี้ดิ
ผ้าปูเพิ่งจะปูไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ มาดูว่าฝุ่นจะเยอะแค่ไหน
อ๋อมัน
พยายามทำผ้าปูให้ตึงๆก่อนเริ่มดูดไรฝุ่นนะคะ จะได้ดูดง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ในวิดีโอผ้าปูเราอาจจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ มันก็เลยจะดูดยากนิดนึงนะคะ
มีเส้นผมนะคะ คอยดูว่ามันจะดูดเข้าไปได้ไหม
ดูดเส้นผมเข้าไปแล้วนะคะ
อืม โอ้โห ฝุ่นข้างในนะคะ หลังจากที่เราดูดตะกี้นี้ มีทั้งเส้นผม เห็นฝุ่นไหมคะ ตรงขอบๆนี่คือฝุ่นเลย ทั้งหมดเลยนะคะ ฝุ่น ตรงนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ฝุ่น โอ้โห ฝุ่นจากที่นอนนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวจะลองเอาออก แล้วก็จะโชว์บนกระดาษทิชชู่นะคะ จะได้เห็นชัดๆ หืม
จากจำนวนฝุ่นที่เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้สามารถดูดออกมาได้นะคะ
ดูข้างใน
ถือว่าประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะดีนะคะ เทียบกับราคาที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่ข้อเสียก็คือ มันร้อนเร็วไปนิดนึงนะคะ เราใช้ สาม นาที ห้า นาที เครื่องก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ อันนี้คือจำนวนฝุ่นที่สามารถดูดออกมาได้ทั้งหมดนะคะ